มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนหญิงหน่อยวัฒนาและอีกหลายคนตบเท้าลาออกจากเพื่อไทย อดีตผู้บริหารชุดเก่าหญิงหน่อย โภคิน วัฒนา พงศกร ตบเท้ายื่นลาออกจากพรรคเพื่อไทยแล้ว โดยมีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเป็นต้นไป เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ อดีตประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยนายโภคินพลกุล นายวัฒนาเมืองสุข คณะกรรมการยุทธศาสตร์ และนายพงศกรอัจนพพร อดีตสสขอนแก่นพรรคเพื่อไทย ได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้ว โดยจะมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สำหรับคุณหญิงสุดารัตน์เป็นอดีตประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย ก่อนพรรคมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างใหม่ มีบทบาทในช่วงหาเสียงเลือกตั้งให้พรรคในการเลือกตั้งที่ผ่านมา และยังเคยเป็นหนึ่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค ร่วมกับนายชัชชาติ สิทธิพันธ์ และนายชัยเกษมนิติสิริ เมื่อการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสอง อีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ